ตอนนี้การกว้งขื้นนาก็มีการก่อสร้างหอผักสำหรับพนักงานที่จะก่อสร้างก็ไมายความว่าโครงการกอาร่อสร้างทึกอาคารใหม่ๆก็กำลังจะเกิดขึ้นเช่นเดียวกันจุดนี้มีการห้ามเขา่าเ้อเพื่อว่าห้ามเข่าออกบริเวณนี้ฟ้าฟื้นมีการปับไม้หนึ่งด้านกีบเอาว่าสัตว์เกเตรที่เล่นนี่หนอ,หนอตัวนี้ น่าจะมีเหตุผลเนาะบ่มีเหตุักับบ่บมีดอกกรสิมาก,กันต่กี้ประกัเปิดจนน่าจะมีอะไรนั่นหนึ่งเห็นะเราเห็นว่าขาเจาะกำลังมีการาจัดงานมบว์งานยังเดียวห้องไปเบิง่งน้องกันน่าจะเมนเป็นปงาน,น,นคอน้อเสร์อที่เดี๋ยวนี้มักจะเอานักห้อง ไปใ,ในเอภายในประเทศเองแน่แล้วก็นักห,หอมาเตต่างประเทศแน่คนเล่าห้องนี้โอ้ยคันเดืยเฮย่างเถอก็เฮยีนี่เลยโดยเฉพาะเป็นนักหองนักหองอต่างประเทศเนี่นะโอ้ยคันบามานี่เดี๋ยวเขาจะจอดอยู่นี่เขาบอกไปไกลเขารายแล้วจอดอยู่นี่แล้วเป็นยางไปให้เบ,บรรยากาศหน่อกัน <c oughs> โอเค ตอนนี้เวลาหามงปลายนอ้อยหนึ่งแสงแดดก็ยังคง,งส่องแสงลงมาแต่ว่ากับห่อนหลายท่านผู้ชมก็เริ่มมีผู้คนมาย่างออกำกำลังกายเถูกไหมอ่าเบิ่งกอะไรคือต่างประเทศได้ละเดี๋ยวเฮาขับไปเบิ่งบรรยากาศว่าเขาเสร็จยังเพล็กนาเจมส์ขอนเสิร์ตหลายกว่าท่านผู้ชมมีอนันบอลกระจายไฟฟ้าอยู่นี่เนาะคือว่าต่างไก่บอลทางคนเนอะน่าจะยับเข้าไปอีกน้อยหึง เรก่อนขึ้นนีกเต็มมาแล้วพ่ป <c oughs> กัน ไปบังอ,งอน,เเนเสิร์ตยางเลาะโอ้คอนเสือใชกาเกียมอนเส์อมีอันที่นสปามอันนีน้ปเอเอดยิอ er. ั้เเขาเเปิด okay. ยังหอนอยู่นวลคักคมคักคักเฟสติวัล ตอนกลางคืนพวน,นคนสีร้ายเต้มชินยากับเต้มเมื่อกันแหละก็จะถิ่มสะเนาะทำใหตาลอยออกพี่น้องเราเดียวเห็นบ่าวบาทเ่ยยู่ที่เครศรษิกิจพิเศษบึงถาดหลวง หรือว่าบึงถาดดวงามาตอนนี้กัหันเปลี่ยนจากบึงธรรมดามากเป็นบอนปุกสางทีทันสมัยก็ได้ครับใส่ประโยชน์ยางสุควรเติบะตอให้บริเมนการขาวคายในตอนนี้เขาก็ได้ใส่ประโยชน์ในการมาเล่นออกกำลังก,กายเลยนีใจแท้นี่อยากให้เข้าเจา้าสางขึ้นมาให้มันแลว้ววิ่ใไพศิวาเป็นของจีนกร,กระเดยวแต่ จีนกับทเป็นยังเนาะเขามาลงทุนเขามาสั่งเอเขามาสาง่ mm. าาสางซาดีกว่าเขามาถิ่มระเบิดใช่เฮาสนั่นมาสาั่งที่สุดสิ่งที่เฮาควรเหตุนั่นก็คือในเมืม่อเฮาหูว่าเป็นโครงการของจีนเนี่ยเขาเส็ยอะไรทีว่าจะได้เงินสิได้เงินนําเขาเหตุพิธีใดเพื่อจะได้เงินในการขาขายหรือว่ายังกัยญาเนาะเด็กหน่อยๆขาสร้างมันคิดว่าได้เได้เงินต้องคิดแบบนี้ดีกว่าต่อให้จะมาคิดว่าเป็นของจีนของจีนฮะเดี๋ยวเหตุจะได้ล่ะ นี่ไปเปลี่ยนแปลงยังได้อยาบยา่อยาคันเข้าวบัวสางมันก็เป็นดินเปราะบางแบบนี้มันแห้งสิบ่เกิดผลประโยชน์อีหยังนัสูบให้าส์ก่อสางดีกว่ามันก็เป็นซีซั่นใหม่ของนคักโทง,งวิญญาณคนว่าแม่นอยูบอ่บ่ล่ะเอาบัดน,นี้เฮาก็สิไปสัน3ามลอยนำ้ำอ่ายู่ที่ศูนย์การตลาดของอ่อมอาซีสากลณ์ลตอนนี้บรรยากาศค่อยคำยามแรง คนกามาเล่นออกกำลังกายซีซั่นงามเส้นทางนี่เนาะคันมันเ,เอ่อรถทุบบอลน,นี่โอ้ยขัดเนียส่วนอันกัคอนเสิร์ตเสียปีเก็บเงินคาปีเขาเป็นคอนเสิร์ต แสงแซงตะเวนคอยคําไก่สีต๊กปูล้วกะเห็นว่ามันมีเสน่ห์มันงามนี่เบืงนี้เขาบอกให้ผ่านโอ้ทรงซัซ น่ที่มีงานที่เป็นเหตุงานคอนเสิร์ตเมื่อกี้นี่แล้วพูและวบานนี้นะนเป็นงานยังต่บเป็นงานคอนเสิร์ตเมื่อกี้นี้นี่มุมนี่เนาะคือว่าเหมือนคือว่ามีซีซันขืนหลยในการก่อสร้างนะซีซันหล่ลนะ <c oughs> ตอนนั้นนะคำ่ำคืนนี ยูเคทีเคตนะนเบืองถาดลวงนี่เขาก็ถือว่ามีกิจกรรมหลายอย่างเพราะว่าเขาจะมีอาหารกินดือ้อมังดีสนาะแบบว่าให้มักพิซซ่ากับนี่ให้ามกซซากินเขากินน้ำกับนี่ให้มักมาเที่ยวแบบผับมังดีกับนี่มีครบตอดคำคืนถือว่าเอออันมีซีซันพิเศษมาสั่ซะสองตึก นี่เนาะมนเป็นคอนโดมิเนียมส่วนว่าตึกที่3ไปเบื้องนั้นเบื้องซ้ายมือมันว่าจะเป็นตึกออฟฟิศร์เรนเนาะตึกของการให้เ่าเ้าสอบถามรายละเอียดมาแล้วเป็นแบบนี้ตัวนี้แม่นบนโครงการคุ้มครองเขีเศสิทธิพิเศษกับของลาวข้องนี่แหละคุ้มครองคองรัฐบาลเนาะเป็นผู้คุ้มครอง โบแมนว่าขีดที่พิเศษบ่มีหน่วยงานไหนมาคุมข้องโบแมนเด้อทัง้งที่นี่เป็นหองการคุมขอ้องขีดเศรษฐกิจนครราชสีมาขั้นห้องโบโซคู่ข้อมูลนี่เขาก็จะบโบเขาใจหรอแต่โบโซกว่ามันเป็นคืนอแนวใดแมยียนโยวาเออเข้าเจาะสัปปะท่านแต่ว่ามันกันบโบตึงขนาดว่าชนะชิตอียังมีควางเข้าเบิด์ันโบแมนหรอคันห้องศึกษาเบิง่ง ข้อมูลกับขากันก็มีในสัญญากัรน,น,นะทะับประ z o o ประมาณนั้นตอนนี้มีไฟแดงแล้วตอนนี้เกิดเซานี่เราะจะไปเวิร์กสายมือนี่ซื้อไปผนก็นยังแมนเคสติคพิเศษไลยซื้อไปนะเพราะว่ามันอ่นนานะมันใหญ่นะเขียสิเศษแต่กระตั้เบื้องเบื้อลขั้วมือนี่ทับประ z o ม m ที่ว่าเป็นเงนนิน เขาจะจะสั่งว่าไปทางสนามกอล์ฟก็ได้เขาสิไปทางนี้ก็ได้ทางสนามกอล์ฟนี่นะไปทางนี้ก็ได้บางคนนี่ก็ยังโบยอยากล่อปนไหนนี่เบิร์กโลกใช่ไหมเบิ่งเอานี่ขั้นเป็นยังมาขั้นเขาต่ำมาเนี่ยยากเลยตายฟรีอะบอกความจริงให้ฟังซะก็ใส่ไฟแดงแบบนี้แล้วบอลไหนมันความเสี่ยงนี่ไปมึงแม่ มันแบบว่าม,ม,ม,มันก็จะเป็นกรรมกรอยู่ได้นี่แหละมันกะนี่อันนี้คือกันนี่มันยังบอนหม่เนาะไม่ก็ต้องพูดตัวกฎจะราจรอ,อ่ะนี่เนาะเขาจะมาลอยน้ำอยู่นี่มีปีเด้อทางกระทรวงมีปีแต่ตอนนี้ช่วงนี้เขาจะมีกิจกรรมอยู่ยเดี๋ยวเราสอบบนจรยานกันเด้อจอดสินอ้ออนไรเนาะ ตรงนี้เต็มแล้วมาจอดเข้าเทกกับบุญยากแล้วอยู่ในนั้นหลายโอเคจอดรถก่นอนถ่าคำมาแล้วก็โอ้รถหลายนี่ซีสันใหม่แต่หากว่าสร้างแล้วจะเป็นอะไรไมนก็คักชนะบอกนี่สังเกตดบางนี้ดีเด้อภาษาจีนมีบอกมี้นี่แต่ว่าเพิ่งจะขึ้นต้วด้วย าภาษาลาวทําทอิฐเนาะแล้วก็มาภาษาจีนจะมาเป็นภาษาอังกฤษอันนี้คาัาวไมยแมนเป็นการยูพื้นเป็นนลาวห้เกียรตให้เกียรติรรประเทศชาติบ้านเมืองก็ต้องใส่ภาษาลาวขึ้นก่อนเพ่นก็เห็ดเป็นระเบียบได้เดี๋ยวนี้นะเนาะก็เบิ่งน้ำกันแหละขั้นว้ากัดิวายโยเอาอีกขันก้นว่าอ้เมื่อย้น้ำเด้อ